สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาพบกับแม่มะน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มะน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มะน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สอง เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครจะทำอะไรให้สำเร็จนะคะ จะลงทุน จะขอสินเชื่อนะคะ รวมถึงจะซื้อบ้าน จะซื้อรถนะคะ จะดำเนินกิจการใดๆนะคะ ขอให้เสร็จในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงครึ่งเดือนแรกมีไพ่ เขาเรียกว่าสุดยอดของความโชคดีขึ้นมาถึงสามใบนะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Star เป็นตัวแทนของความสำเร็จนะคะ โชคลาภก้อนโตเงินก้อนใหญ่รวมถึงนะคะ ความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ความหวังความฝันที่เป็นจริงนะคะถ้าใครที่ว่างงานมานานมีโอกาสได้งานใหม่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี่แหละนะคะ ไพ่ The Sun คือตัวแทนของข่าวดี ใครที่กำลังรอในเรื่องของเงินก้อนใหญ่นะคะ มีเข้ามาใครจะซื้อบ้านขายบ้าน นะคะ ซื้อที่ดินขายที่ดินนะคะ ข่าวดีก็เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรก เช่นเดียวกันเป็นคนโสดแน่นอนว่ามีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่ หลังจากนะคะที่ตัวเราโสดมานาน แต่คนที่เขาเข้ามานะคะ จะเป็นตัวจริง จะเป็นเนื้อคู่คนที่คุณรอคอยมานานในเรื่องของการเงิน นะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงโชคลาภก้อนโต เงินก้อนใหญ่นะคะ มาจากน้ำพักน้ำแรงการทำมาหากิน รวมถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องลงมือทำด้วยไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยง่าย โดยที่ไม่ลงมือทำนะคะ แต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะช้าลงนะคะ มันจะมีในเรื่องของอุปสรรค การรอคอยแล้วก็ความล่าช้า ไพ่หมายเลขนะคะ ห้าสิบ เนี่ยเป็นลักษณะของนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่ ไพ่สามกระทา ก็เป็นในเรื่องของการรอคอยดังนั้นสิ่งที่คุณรอคอยมันจะช้าลงนะคะ รวมถึงในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับคนรอบข้างของเราคนในครอบครัวกับคนรักจะต้องใจเย็นให้มากในช่วงครึ่งเดือนหลังนะมันอาจจะมีสถานการณ์เหตุการณ์หรือว่าผู้คนนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณนั้นหัวร้อนได้ง่ายนะคะ จะต้องใจเย็นๆ รวมถึงในเรื่องของการลงทุนนะคะ จะต้องชะลอเอาไว้แล้วแหละในช่วงครึ่งเดือนหลังไพ่ห้าเหรียญหมายถึงเงินทองของหาย การเสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุจะออกหน้าแทนใคร จะค้ำประกันให้กับใครนะคะ จะต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไป ห้าเหรียญเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่บานปลายเข้ามา ไพ่ The Tower หมายถึงเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ ไม่ได้ทันตั้งตัว โดยทั่วไปจะเกี่ยวข้องกับทางด้านของค่าซ่อมแซม ข้าวของที่พังทลายเสียหาย แต่ถ้าใครที่ต่อเติมบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดตามดวงชะตาไปนะคะ ไพ่ นะคะ Strength ขึ้นมาในอีกบางส่วนมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน แต่ด้วยอิทธิพลของไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่คุ้มครองดวงชะตานะคะ ทำให้นะคะไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากมาย ไพ่ The Tower เนี่ยในเรื่องของเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆ หกล้มนะคะ มีดบาดเกี่ยวกับนะคะ น้ำร้อนลวกฟืนไฟนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ แม่หมอน้อยแนะนำว่านะคะให้แก้เคล็ดเป็นการจัดบ้านใหม่ไปก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดตามดวงชะตานะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แม่หมอน้อยนะคะ อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ในเรื่องของการแก้เคล็ดนะคะ ดวงชะตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ตามประสบการณ์ของแม่มดน้อย เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่มดน้อยมักจะแนะนำให้ลูกดวงของแม่มดน้อยจัดบ้านใหม่เป็นการแก้เคล็ดไปนะคะ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ควรจะใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง เดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ ว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง จักรวาลบอกว่าอดทนนะคะ บางอย่างเราอาจจะต้องยอมเสียสละ หรือตัดมันออกไปบ้างเพื่อให้ได้มานะคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต เอาละนะคะ ไพ่ The Tower ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาในอีกบางส่วนนะคะ อาจจะตัดสินใจนะคะ เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันนะคะ ไม่ให้เขาเรียกว่า ไม่จำเป็นกับชีวิตของคุณอีกต่อไปนะคะ ที่เคยยื้อที่เคยรั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันไม่ใช่นะคะ รวมถึงในเรื่องของการดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิมๆ รวมถึงความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาที่เรื้อรังมานาน แม่มดน้อยมองว่าคุณจะไม่ลังเลนะคะ ที่จะตัดสิ่งที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตของคุณไป เมื่อตัวเราเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ เราก็จะมีพื้นที่ว่างพอเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ดีกว่าให้เข้ามาในชีวิต ดังนั้น อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่านะคะ ถ้ามีเวลาแม่มะน้อย อยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศล การทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้ อยากจะแนะนำให้คุณให้ทานสัตว์ก็ได้ ให้ทานนะคะ กับ สัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือว่าอาจจะ บริจาคโลหิตก็ได้นะคะ หรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ สมทบทุนสร้างเมรุเผาศพก็ได้ ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพยายามระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนภายในครอบครัวนะคะ ไพ่แห่งอิสระขึ้นมา จักรวาลบอกว่าจะต้องพยายามให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าควบคุมใครได้หรอกนะคะ ยิ่งเราไปพยายามเปลี่ยนแปลงควบคุมนะคะ เขาก็จะเกิดอาการต่อต้าน แล้วท้ายที่สุดแล้วก็จะเกิดนะคะ ความไม่เข้าใจผิดใจกัน แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันในที่สุด แต่ถ้าคุณมีสติพอนะคะ คุณใจเย็นพอ นิ่งพอ เรื่องราวจุกจิกกวนใจเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน จะเป็นช่วงจังหวะที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธมีโอกาสได้รับเรื่องราวข่าวดีนะคะ รวมถึงสิ่งดีๆ ดังนั้นใครที่ทะเลาะกันกับคนในครอบครัวผิดใจกันมาก่อน ช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงจังหวะของการปรับความเข้าใจกัน แต่ความสัมพันธ์กับคนภายในครอบครัวพอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลัง จะต้องพยายามประคับประคองนะคะ เพราะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว แล้วก็เปราะบาง แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานกำลังรอในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ แม่มดน้อยมองเห็นไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังในสิ่งที่รอคอย แต่ถ้าเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อายุครรภ์อ่อนเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะต้องพยายามระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ จะเดินนะคะ จะยืน จะนั่ง ก็จะต้องพยายามระมัดระวังด้วย ส่วนอีกบางส่วนนะคะ แม่มดน้อยมองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ ยุติปัญหาความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตคู่ที่มันเรื้อรังมานานคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ แยกๆกันอยู่ไพ่แห่งอิสระขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่านะคะคุณอาจจะให้นะคะคนของคุณนั้นนะคะไปลองใช้ชีวิตอิสระของเขาดูนะคะ อาจจะมีบางคู่ที่มีการตัดสินใจนะคะ เว้นระยะห่างในความสัมพันธ์สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะมีไพ่ passion ขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้นยังมีในเรื่องของนะคะ ความรักความหลงไหลซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนว่านะคะ สิ่งที่คนรักของคุณต้องการในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการให้อิสระนะคะ ซึ่งกันและกันไพ่แห่งอิสระขึ้นมา ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่นะคะ Strength เนี่ยผู้หญิงนะคะ กับสิงโต การที่เรานั้นไปพยายามควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครบางคนให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการหรือว่าคาดหวังเอาไว้นะคะ สิ่งนั้นน่ะนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดเป็นความไม่เข้าใจกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะ จักรวาลบอกว่าให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ ให้ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ Have faith ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะลงตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปควบคุม เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ เราไม่ต้องไปวิ่งตามเขาหรอกนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เมื่อไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พรหมลิขิต เป็นไพ่แห่งโชคชะตานะคะ การเจอกันของคุณทั้งคู่ไม่มีคำว่าบังเอิญอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตอยู่ในชีวิตของคุณ เขาเป็นคนรักของคุณ เขาเป็นคู่แท้นะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ คุณมีโอกาสที่จะสมหวัง แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะอ่อนไหว แล้วก็เปราะบางมีไพ่ The Tower หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การพลัดพรากขึ้นมารวมถึงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ถ้าจะมีปัญหาถ้าจะผิดใจกันก็คือในเรื่องของการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ดังนั้นจะต้องให้อิสระซึ่งกันและกันเยอะๆนะคะ ถ้าคุณใจเย็นพอมีสติพอนะคะ คุณก็จะก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้ เพราะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน มันเป็นแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะของการนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ กระชับความสัมพันธ์ แต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังเนี่ย จะเป็นในช่วงจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างก็นะคะ อารมณ์หัวร้อนได้ง่ายนะคะ จะต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน แต่ก็มีผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธอีกบางส่วนนะคะ คุณได้ตัดสินใจยุติปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันเรื้อรังมานานให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตต่างฝ่าย ก็ต่างใช้ชีวิตเอาละนะ ถ้าคนที่เขาจากไปด้วยความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีปัญหาอยู่ลักษณะของไพ่หมายเลขห้าสิบเนี่ย รถติดไฟแดงนะคะ ให้คุณทิ้งช่วงจังหวะนะคะ ไปสักระยะหนึ่ง ปล่อยให้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันจะลงตัว ถ้าคนที่จากไป เขาเป็นนะคะ คู่แท้ของคุณ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับมาในเร็ววันนะคะ หลังจากผ่านช่วงครึ่งเดือนหลังไป แต่ถ้าคนที่เขาอยู่ในชีวิตของคุณ คนที่เขาจากไปนั้น เขาเป็นแค่คู่กรรมนะคะ การจากไปของเขาก็ให้เขาไปเถอะนะคะ เพราะคุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ที่คู่ควรนะคะ มากกว่าคนคนนี้ สำหรับคนโสดนะคะ โอกาสในการพบรักในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเข้ามานะคะ โดยที่ตัวคุณนั้นไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน แต่ต้องอยู่ที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธว่า ตัวคุณนั้นพร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาหรือยังนะคะ มีผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธอีกบางส่วนนะคะ ที่ตัดจบความสัมพันธ์มา แล้วยังฝังจิตฝังใจกับเรื่องราวนะคะ ที่มันผ่านพ้นมาหมดแล้วนะคะ ยังทำใจไม่ได้ ยังปล่อยวางไม่ได้ ถ้าเป็นในกรณีนี้แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพยายามนะคะ ปล่อยวางให้ได้ ก้าวผ่านให้ได้ เพราะคุณก้าวผ่านได้เมื่อไหร่นะคะ จักรวาลพร้อมนะคะ ที่จะนำพานะคะ คนใหม่ๆให้เดิน เข้ามาสู่ชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดจากโชคชะตา พรหมลิขิต บุญกรรมสัมพันธ์ที่คุณนั้นไปผูกพันนะคะ กับใครบางคน การที่ใครบางคนเดินออกจากชีวิตของคุณไปนะคะ เขาเรียกว่าหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเป็นแค่นะคะ คู่กรรมคู่ผ่าน ก็จะต้องให้อิสระซึ่งกันและกันต่างฝ่ายก็ต่างไปใช้ชีวิตนะคะ ถ้าคุณทำใจได้ปล่อยวางได้ นะคะ จักรวาลจะนำมานะคะ ซึ่งคนที่ใช่กว่านะคะ คนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ซึ่งการมาของคนคนนี้นะคะ ไม่ได้มานะคะ โดยเหตุบังเอิญไม่มีคำว่าบังเอิญเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ แล้วโชคชะตาเนี่ยบทเวลาที่เขาจะพาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เขาไม่ได้บอกคุณล่วงหน้าด้วยนะนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมาสนับสนุนหมายถึงการเจอกัน โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน นะคะ ในสถานที่คุณไม่ได้คาดฝันมาก่อน แต่ตามพื้นดวงถ้าแม่มดน้อยมองแม่มดน้อยมองว่าโอกาสในการพบรักนะคะ จะอยู่ นะคะ ในระหว่างที่คุณเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ อยู่ในสถานที่ที่มันเป็นน้ำเป็นเกาะเป็นแก่งเป็นทะเลนะคะ ลองไปเที่ยวดูบ้างก็ได้นะคะ คนที่เขาเข้ามานั้นจะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดนะคะ อยู่ในวันพฤหัสบดี เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีกุมนะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธนู เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ก็ได้ คนโสดนะคะ เปิดใจเยอะๆเลยนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ ได้พบใครบางคนนะคะ ที่คู่ควรและก็เหมาะสมกับคุณ แม้ว่าน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกคนมีความสุข ขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ